สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนเข้าป่าบลูเบอรี่
Mamma.
พาพี่อเล็กซ์มาเก็บบลูเบอรี่ พี่อเล็กซ์มาทำอะไรเหรอ มาเก็บบลูเบอรี่ใช่ไหม
อืม
นี่ทุกคนให้ดูเป็นป่าบลูเบอรี่มันเป็นบลูเบอรี่ป่านะคะทุกคน ขึ้นเองตามธรรมชาติไม่มีใครมาปลูก ตอนแรกอะ่ะก่อนหน้านี้คือป่าตรงนั้นอะ่ะมันเป็นป่าที่แบบต้นไม้ต้นสนสูงเยอะมากเลยแต่ว่าเขาตัด ป่าบลูเบอรี่มันก็เลยหายไปมันก็เลยเหลือแค่ตรงเนี้ย นี่ เป็น ป่าบลูเบอรี่หมดเลยก็มีคนมาเก็บเยอะมากแต่ว่าถ้าเป็นบลูเบอรี่บางป่าลูกมันจะใหญ่ๆบางป่าก็ลูกเล็กๆเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะบลูเบอรี่แบบดกมากมันอาจจะเป็นลูกเล็กๆแต่ว่ามันดก นี่
Jag vill äta lila. Jag vill äta lila blåbär. Jag vill äta den här. Äta den här.
ให้ทุกคนดูแบบชัดๆมันดกมาก เก็บกินจนปากม่วงไปแล้ว อุปกรณ์ที่เราจะใช้เก็บบลูเบอรี่เพื่อให้มันเร็วก็คือ อันนี้ทุกคนมันเป็น
อันนี้ไม่กิน
สีเขียวกินไม่ได้หรอก
อืม
เขาเรียกว่าที่ตักบลูเบอรี่นะคะทุกคนมันจะมีหลายขนาดหลายไซส์แล้วแต่แต่ว่าถ้าคนที่เขาแบบตักขายเก็บบลูเบอรี่ขายมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่มันตักแบบ
อันนี้ไม่
ใหญ่ๆอ่ะจ้วงจ้วงจ้วงเอา อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีนั่นก็คือ ถุงมือเพราะว่า ถ้าไม่ใส่ถุงมือมือเราก็จะดำจะม่วง เพราะฉะนั้นก็เป็นถุงมือแบบไหนก็ได้ที่มันกันได้ วิธีเก็บบลูเบอรี่ก็คือง่ายๆเลยใช้ที่ตักตรงนี้ใช่ไหมคะก็คือนี่ มันก็จะเข้ามาแล้วเห็นไหม นี่เราก็จ้วงไป แล้วก็ จ้วง นี่ อาจจะดูยากหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้ ไม่มีขาตั้งกล้องอะเนาะ นี่ที่เก็บมาได้ เดี๋ยวมาม่าเก็บนะ พี่เล็กซ์ลูก อร่อยไหมครับ
อร่อยจ้ะ
อร่อยเลยลูก
อืม
เดี๋ยว
เป็นอันนี้ได้
กินได้ลูก
Vill du äta?
Nej, du får äta. Du får du äta.
Ja.
รอบสุดท้ายก็ พอแล้วแหละทุกคน เพราะว่าเราจะไปทำบลูเบอร์รี่ แค่นี้ก็พอแล้ว ไปละ